ระบบ Smart Waste Water Treatment Plant System นะครับเราก็ได้นำเทคโนโลยีต่างๆนะครับมาโชว์แล้วก็มาพูดคุยกันนะครับในงานเสวนานะครับไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยี ไอ โอ ที นะครับ Edge Computing Cloud Computing นะครับสำหรับเจ้าของอาคารสูงเนี่ยนะครับที่มีเอ่อเรื่องของระบบบำบัดน้ำเสียนะครับก็สามารถที่จะ monitor นะครับระบบต่างๆ ได้ตลอดเวลานะครับทั้ง local นะครับหรือทั้งทั้งระบบบน cloud นะครับซึ่งเราก็ยังนำเรื่องของเทคโนโลยีเกี่ยวกับพวก Data Analytics นะครับมามาเอาข้อมูลต่างๆ มาใช้ได้อย่างเกิดประโยชน์นะครับก็จะพบกับเราที่จะ เอ่อพูดถึงเรื่องต่างๆ เหล่านี้นะครับได้ที่ TEMCA Pavilion นะครับในงาน TEMCA เอ็ม แอนด์ อี Thailand สองพันยี่สิบสาม Smart Sustainable City นะครับที่โรงแรม Ambassador City พัทยาครับ
เอ็ม แอนด์ อี Smart Sustainable Cities มาร่วมกันสร้างสรรค์นวัตกรรมวิศวกรรมงานระบบ Mechanical and Electrical Engineering นำพามาตรฐานความปลอดภัยของงาน เอ็ม แอนด์ อี สู่สังคม เพื่อสร้างความน่าอยู่อย่างยั่งยืน เอ็ม แอนด์ อี Smart Sustainable Cities TEMCA เอ็ม แอนด์ อี Thailand สองพันยี่สิบสาม แล้วพบกันในงานนะครับ